เรื่องราวสุดหลอนของค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีห่าก้อม คำสาปที่ซ่อนอยู่ในเงาไม้ กำนันบุญ ชายวัย50ผู้เป็นที่นับหน้าถือตาแห่ง บ้านดงยาง หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ของภาคอีสาน กำลังนั่งมองฟ้า ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ความกังวลชัดในดวงตา พิธีบวงสรวงประจำปี ที่ต้องจัดขึ้นทุกวันที่ชาวบ้านเชื่อว่า จะช่วยปกปักรักษา พวกเขา จากผีห่าก้อม กำลังจะมาถึง แต่ในปีนี้ กลับเกิดอาเพศขึ้นก่อนกำหนด ผีห่าก้อมไม่ใช่ผีธรรมดา ตามความเชื่อของชาวบ้าน มันคือวิญญาณร้าย ที่ถูกกักขังอยู่ในต้นไม้ใหญ่ในป่าช้า ท้ายหมู่บ้านมีลักษณะเป็นร่างเล็กคล้ายเด็ก แต่มีดวงตาแดงก่ำและมีกรงเล็บแหลมคม มันจะออกมาอาละวาดในยามวิกาลเพื่อหาเหยื่อเข้าสิงสู่ โดยเฉพาะผู้ที่มีเคราะห์หรือผู้ที่ไม่เคารพ กฎของหมู่บ้าน และเมื่อใดที่มันเข้าสิง ร่างกายของเหยื่อจะบิดเบี้ยวผิดรูป ผิวหนังเป็นตุ่มพุพอง และมีเสียงร้องโหยหวนเหมือนสัตว์ ที่กำลังถูกทรมาน อาเพศแรกเริ่มขึ้นเมื่อ ไอแสง ชายหนุ่มขี้เมา ประจำหมู่บ้าน ที่มักจะชอบไปตัดไม้ ในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน กลับมาถึงบ้านด้วย อาการแปลกๆเขาตัวสั่น ผิวหนังเริ่มมีผื่นแดง คล้ายลมพิษขึ้นทั่วตัว และละเมอถึงเสียงหัวเราะเด็กที่ดังแว่วเข้ามาในหัวตลอดเวลา ภายในเวลาไม่กี่วัน ผื่นแดงก็เปลี่ยนเป็นตุ่มหนองพุพองที่แตกออกเป็นแผลเวอะหวะ กลิ่นเหม็นเน่าคาวเลือดโชยออกมาจากร่างกายของไอ้แสงอย่างรุนแรง เขาทรมานกรีดร้องโหยหวนเหมือนถูกไฟคลอก ดวงตาของเขาแดงก่ำและมีเส้นเลือดฝอยปูดโปนออกมา ชาวบ้านต่างรู้ดีว่านี่คือฝีมือของผีห่าก้อม กำนันบุญพยายามช่วยเหลือไอ้แสงด้วยการเชิญหมอผีเฒ่าคำภู หมอผีผู้เรืองอาคมแห่งหมู่บ้านข้างเคียงมาทำพิธี หมอผีเฒ่าคำภูเดินสำรวจไอ้แสง ด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม ก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆ มันไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ นี่มันคือ คำสาปที่ถูกส่งมาโดยผีห่าก้อม หมอผีเฒ่าคำพูเล่าว่า ผีห่าก้อมเป็นวิญญาณของเด็กที่ถูกทอดทิ้งและเสียชีวิตอย่างทรมานในป่าช้าแห่งนี้ ด้วยความแค้นและพลังงานลบที่สะสมมานาน มันจึงกลายเป็นวิญญาณร้ายที่คอยแก้แค้นผู้ที่รุกล้ำอาณาเขตของมัน และครั้งนี้ มันโกรธแค้นที่ไอแสงไปล่วงเกินต้นไม้ที่มันสิงสถิตอยู่ หมอผีเฒ่าคำภูจัดเตรียมพิธีขับไล่ผีห่าก้อม อย่างเร่งด่วน พิธีถูกจัดขึ้นในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ภายใต้แสงจันทร์สีแดงก่ำเครื่องเซ่นไหว้ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เสียงมนต์คาถา ของหมอผีเฒ่าคำผู้ดังก้องไปทั่วป่าช้า ไอ้แสงถูกนำตัวมานอนกลาง วงพิธี ร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรง และส่งเสียงครวญครางอย่างน่าเวทนา ขณะที่พิธีกำลังดำเนินไป จู่ๆก็มีลมกระโชกแรง พัดผ่านเข้ามาใน วงพิธี เสียงดังหวีดหวิว ต้นไม้รอบข้างสั่นไหว ราวกับถูกพายุโหมกระหน่ำ กลิ่นเหม็นสาบคล้ายเนื้อเน่า และกลิ่นดินชื้นๆโชยออกมาจากเงามืดของต้นไม้ แล้วจากเงามืดนั้น ร่างเล็กๆ คล้ายเด็กก็ค่อยๆปรากฏขึ้น มันเป็นร่างที่ผอมเกร็ง ผิวหนังซีดเซียวคล้ายซากศพ ดวงตาแดงก่ำราวกับ มีเลือดกรัง และมีกรงเล็บแหลมคมยื่นออกมาจากปลายนิ้ว มันคือผีห่าก้อม ผีห่าก้อมหัวเราะ เสียงแหลมสูง คล้ายเสียงหัวเราะของเด็กที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย มันพุ่งเข้ามาในวงพิธีอย่างรวดเร็ว หวังจะเข้าทำร้ายหมอผีเฒ่าคำภู แต่หมอผีเฒ่าก็ใช้ไม้เท้าอาคม ปัดป้องได้อย่างฉิวเฉียด เกิดการต่อสู้ด้วยพลังอาคม หมอผีเฒ่าคำภูและผีห่าก้อม แสงสีแดงและสีเขียวสาดประกายไปทั่ว เสียงมนต์คาถาดังก้อง ไปทั่วป่าช้า ผีห่าก้อมพยายามพุ่งเข้าสิงร่างของไอ้แสงอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ถูกมนต์อาคมของหมอผีเฒ่า ขังไว้ มันแข็งแกร่งเกินไป หมอผีเฒ่าคำพูตะโกนด้วยน้ำเสียงหอบเหนื่อย ต้องใช้เลือด เนื้อเชื้อไขของสายเลือดที่เกี่ยวข้องกับมันดอดมัน มิฉะนั้นพิธีจะล้มเหลว กำนันบุญที่ยืนเฝ้าพิธีอยู่ด้วยความเป็นห่วง เล่าว่าเขาเคยได้ยินเรื่องเล่า จากบรรพบุรุษว่าในอดีตนานมาแล้ว หนึ่งในสมาชิกตระกูลของเขาเคยไปล่วงเกิน และทำให้เด็กที่เสียชีวิตในป่าช้าแห่งนี้ต้องทนทุกข์ทรมาน และอาจเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ผีห่าก้อม ผูกพยาบาทกับตระกูลของเขา หมอผีเฒ่าคำพู มองกำนันบุญด้วยแววตาที่จริงจัง ถ้าอย่างนั้นท่านต้องเสียสละ เพื่อปกป้องหมู่บ้านนี้ กำนันบุญลังเลยอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว เขาเดินเข้าไปในวงพิธีด้วยความกล้าหาญ หมอผีเฒ่าคำภูใช้มีดอาคมกรีด ลงบนฝ่ามือของกำนันบุญ เลือดสีแดงสด หยดลงบนร่างของไอแสง ทันใดนั้น แสงสีทองก็เปล่งประกายออกมาจากร่างของไอแสง พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของผีห่าก้อม ที่ดังสนั่นก้องไปทั่วป่าช้า ผีห่าก้อมกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง มันบิดเบี้ยวและสลายหายไปในพริบตา ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ร่างของไอ้แสง สงบนิ่งลง อาการป่วยของเขาก็หายไปราวป่า ที่หานเขาหลับไปอย่างอ่อนเพลีย พิธีจบลงแล้ว กำนันบุญยืนหอบเหนื่อยอยู่กลางป่าช้า แต่แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง หัวใจของเขากระตุกอย่างรุนแรง เขาหันไปมองหมอผีเฒ่า ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่หมอผีเฒ่ากลับมองมาที่เขาด้วย แววตาที่เต็มไปด้วย ความเศร้าสร้อย ท่านกำนัน ผีห่าก้อมไม่ได้หายไปหรอก มันแค่ เปลี่ยนที่อยู่ หมอผีเฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา มันย้ายเข้ามาอยู่ในร่างของท่านแล้ว เพราะท่านคือสายเลือดของมัน กำนันบุญล้มลงไปนั่งกับพื้น ร่างกายของเขาอ่อนลงอย่างรุนแรง เขาจำได้ว่าในขณะที่เลือดของเขาสัมผัสร่างของไอแสง เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังไหลเข้ามาในตัวเขา หลังจากนั้น กำนันบุญก็เริ่มมีอาการแปลกๆเหมือนกับไอแสง เขาผอมซูบลงอย่างรวดเร็ว ผิวหนังเริ่มมีตุ่มหนองพุพองขึ้น และบางครั้งก็ละเมอถึงเสียงหัวเราะเด็กแหลมสูงในยามค่ำคืน ชาวบ้านต่างรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับกำนันบุญ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้ตรงๆ บ้านของกำนันบุญที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้าน กลับกลายเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านหวาดกลัวที่จะเข้าใกล้ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด บางครั้งก็มีคนได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ดังออกมาจากบ้านของกำนันบุญ พร้อมกับเสียงประหลาดที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าผีห่าก้อมได้ย้ายที่สิงแล้ว เพื่อสืบทอดคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ทุกเรื่องราวที่เล่ามา มีส่วนที่เป็นจริงอยู่เสมอ และบางทีเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้จบลงแค่ในคลิปวิดีโอ ถ้าคุณอยากรู้ว่ายังมีเรื่องลี้ลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืดอีกบ้าง อย่าลืมติดตามเราในครั้งหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่คุณไม่เคยเห็นอีกเยอะ